ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยการฉีดล้างหลังคาศาลาการเปรียญและพื้นที่ภายในวัด ให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ณ วัดป่าบาก ตำบลทุ่งนารี อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาลในพื้นที่โคกหนองนา บานาน่าโมเดล เพื่อส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน พร้อมทั้งเป็นการลดรายจ่ายตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับราษฎรที่จะเข้ามาศึกษาดูงาน ซึ่งผลการดำเนินงานโครงการนะคะ ทั้งหมดก็คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยค่ะ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานประจำหน่วย จัดกิจกรรมบำรุงต้นไม้นะคะ ก็เนื่องจากว่าประจำเดือนนะคะ ตุลาคมค่ะ เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ร่วมกันดำเนินการตัดหญ้าพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช โรคแมลงตัดแต่งกิ่งไม้ พร้อมทั้งรดน้ำให้กับต้นไม้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรัก ความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ณ บ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ